ถ้าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เล่าถึงตำนาน
น้ำยาเช็ดกระจกแบบทั่วไป
ที่เคยมีมา
ฮะ
น้ำยาเช็ดกระจกแบบทั่วไป
คุณคิดผิดแล้ว เพราะที่จริงแล้ว หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของ
น้ำยาเช็ดกระจกสูตรอัญชันและมะกรูด
นี่วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ ทำมาจากพืชสมุนไพรในท้องถิ่น คืออัญชันและมะกรูดทายซิว่าคืออะไร
ก็ไม่รู้สินะ ไหนๆนะก็ลองเฉลยมาเลยสิ
นี่เป็นน้ำยาเช็ดกระจกจากอัญชันและมะกรูด เดี๋ยวจะไปทดลองประสิทธิภาพให้ดูว่ามันดีขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน เชื่อหรือยังล่ะว่าน้ำยาเช็ดกระจกที่ทำมาจากอัญชันและมะกรูดเนี่ย
อืม
จะสามารถเช็ดกระจกได้จริง
เชื่อพี่ชาติแล้วแหละ แต่ว่าต้องลองเช็ดให้ดูก่อนนะ
ได้ กระจกเนี้ยนะ
อืม ใช่กระจกนี้แหละเช็ดเลย
ไม่มีปัญหา
มาเขาฉีดให้
ได้ โหเรื่องแค่นี้
เออใส่ขึ้นจริงๆด้วยพี่ชาติแล้วมันมีวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำยังไงบ้างอ่ะจูนจะได้เอาไปลองทำที่บ้านบ้าง
โอ๊ยเจอส้ม
อยากรู้วัสดุอุปกรณ์ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันไป
วัสดุอุปกรณ์ 1. ดอกอัญชันสีม่วง 300 กรัม 2. น้ำตาลทรายหรือกากน้ำตาล 300 กรัม 3. มะกรูด 3 ผล 4. น้ำสะอาด 1 ลิตร 5. หม้อสแตนเลส 1 ใบ 6. มีด 1 เล่ม 7. เตาแก๊ส 8. โหลสำหรับหมัก 1 ใบ 9. ขวดสเปรย์ วิธีการทำ 1. ฝานมะกรูด เอาเฉพาะผิวใส่ลงในหม้อต้ม กับดอกอัญชัน ต้มประมาณ 20 นาที แล้วดับไฟ 2. ทิ้งไว้ให้เย็นลง ใส่โหลและเทน้ำตาลลงไป ปิดฝาหม้อให้แก๊สระบายได้ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที 3. กรองน้ำหมักชีวภาพที่ได้ เอากากออก 4. นำน้ำหมักชีวภาพจากดอกอัญชัน ใส่ลงในขวดสเปรย์
โอ้โหพี่ชาติมันดีมากเลยอ่ะ งั้นขวดนี้จูนขอนะ
ได้สิ เพราะกลุ่มเราอ่ะมีสโลแกนว่า ถ้าคุณไม่ลองแล้วคุณจะเสียใจ
สุดท้ายนี้นะคะกลุ่มสุริยวิถีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องการทำน้ำยาเช็ดกระจกจากอัญชันและก็มะกรูดค่ะ
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว
หากกลุ่มกับผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
แสงดวงดาวพรางพราวประกาย
สำหรับวันนี้กลุ่มผมก็
ขอ
สวยงา
ขอขอบคุณ
ขอบคุณค่
ม
ครับ
ะ
ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป